เดทไอ้มดเขียว V สาม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ About Rider อยู่กับเรื่องราวของ Masked Rider จากจิตใจและวิญญาณที่มีการล้างแค้นให้กับพ่อแม่และน้องสาว แต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของไรเดอร์รุ่นพี่ทั้งสอง พลังและทักษะของตัวเรา เป็นของมวลมนุษยชาติ ไอ้มดเขียว V สาม นี่ถูกเรียกโดยคนไทยนะครับ ซึ่งชายหนุ่มใต้หน้ากากสีแดง ที่เผชิญหน้ากับกองกำลังแห่งการทำลายล้าง ความชั่วร้ายครั้งใหม่กำลังก่อตัวขึ้น ต้นแบบมาจากแมลงปอ ภายใต้หน้ากากสีแดงเพลิง และดวงตาสีเขียว ก่อนแปลงร่างต้องทำท่าบิดบิดเบี้ยวๆ นี่แหละ Masked Rider V สาม นะครับ V สาม การปรากฏตัวของฮีโร่หมายเลขสามผู้สืบสานความถูกต้อง พลังและทักษะการต่อสู้จากไรเดอร์รุ่นพี่ทั้งสอง คาซามิ ชิโร่ ได้ไปพบเหตุการณ์ประหลาดที่มนุษย์ลายหายไปต่อหน้าต่อตา ซ้ำยังมีผู้ปองร้ายตัวเขาอีก จากการคาดการณ์ของฮอนโกทาเคชิ ที่ได้ทราบเรื่องราวก็ประมาณว่าความชั่วร้ายครั้งใหม่ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง คาซามิชิโร่ได้ถูกลอบวางระเบิดจากเหล่าร้าย ทำให้ฮอนโกทาเคชิเกิดความสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชิโร่ จึงได้เข้าไปสืบเสาะหาความจริงจนกระทั่งได้พบกับเหล่าร้ายในชุดดำ และพบหลุมฝังศพพร้อมมีป้ายชื่อสลักไว้ว่าสุสานของฮอนโกทาเคชิ ระหว่างนั้นปีศาจเสือจากัวมือกรรไกรก็ได้ปลอมตัวเป็นจุงโกะเข้ามาในบ้านของชิโร่ แล้วได้สังหารชีวิตพ่อแม่และน้องสาวของชิโร่ด้วยความโหดเหี้ยม ทำให้คาซามิชิโร่ เกิดความแค้นอย่างมหันต์จึงขอร้องให้ฮอนโกทาเคชิและอิจิมันจิฮายาโตะผ่าตัดดัดแปลงเขาให้เป็นมนุษย์ดัดแปลง เพื่อทำลายล้างแค้นให้กับครอบครัวของเขา แต่ทั้งฮอนโกและฮายาโตะไม่อาจตอบสนองความต้องการของชิโร่ได้ เพราะทั้งสองเห็นว่าชิโร่จิตใจมุ่งแต่จะล้างแค้นจนเกินไป ซึ่งในฐานะไรเดอร์แล้ว ความรับผิดชอบต่อมวลมนุษยชาติ จึงทำให้ไรเดอร์ทั้งสองได้บุกเข้าไปรังของเกลช็อกเกอร์ แต่ได้ถูกนายใหญ่ของเกลช็อกเกอร์ได้ปล่อยรังสีสลายร่างมนุษย์ดัดแปลง แต่คาซามิชิโร่ก็ได้เสี่ยงตายเข้าไปช่วยเหลือไรเดอร์ทั้งสองจนกระทั่งตัวเขาเองอาการปางตาย ในที่สุดไรเดอร์ทั้งสองก็ตัดสินใจในการที่จะผ่าตัดดัดแปลงให้กับชิโร่เพื่อช่วยเหลือชีวิตของเขาอย่างเร่งด่วน แต่หลังจากผ่าตัดดัดแปลงร่างเสร็จแล้วไรเดอร์ทั้งสองก็รีบจัดการกับเจ้าเต่าบาซูก้าที่มีแผนการยิงระเบิดเข้าไปยังกรุงโตเกียว แล้วไรเดอร์หมายเลขสามก็ปรากฏตัวต่อหน้าไรเดอร์รุ่นพี่ทั้งสอง แต่ว่าไรเดอร์ V3 ก็หวั่นไหวต่อการต่อสู้ เพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่คิดจะล้างแค้น แต่ไรเดอร์ V3 ก็ได้เห็นการเสียสละของไรเดอร์หนึ่งและไรเดอร์สอง ด้วยการพาเจ้าเต่าบาซูก้าออกไปยังที่ห่างไกลจากกรุงโตเกียว พร้อมกับการระเบิดของปรมาณู ไรเดอร์หนึ่งและไรเดอร์สองสิ้นชีพแล้วหรือ นั่นแน่ จิตใจของคาซึมิชิโร่หลังจากได้เห็นเหตุการณ์นั้นทำให้จุดมุ่งหมายของเขาได้เปลี่ยนไปจากการล้างแค้นส่วนตัวกลายเป็นการปกป้องหมู่มวลมนุษยชาติ ไรเดอร์ V3 ผู้สืบทอดความสามารถของไรเดอร์หนึ่งและสอง โดยการสืบทอดแก่นแห่งการโจมตี และอยู่ที่ลูกเตะที่มีความสามารถหลากหลายนั่นเอง ไรเดอร์ V3 สามารถใช้ท่าเตะหมุนตัว double คิก ใส่เจ้าจอมปีศาจจากัว ก็บ่งบอกได้ว่าไรเดอร์ V3 มีทักษะในการต่อสู้กลยุทธ์อีกมากมาย ไรเดอร์ V3 มีท่าเตะมากมายหลายท่านะครับ ท่าเตะหมุนตัวครึ่งรอบ ท่าหมุนตัวเตะ ท่าเตะควงสว่าน ควงสว่านครึ่งรอบ ท่าเตะสามชั้น ท่าเตะ sky kick แล้วยังถัดไปในการโจมตีด้วยสันมืออย่าง วี ที Chop หรือ chop พลังไฟฟ้า แล้วยังมีท่าเตะอีกตั้งมากมาย ไรเดอร์ V3 มีความลับ ยี่สิบหก อย่างซ่อนอยู่ นอกเหนือจากความสามารถพิเศษ นอกเหนือจากความสามารถพิเศษแล้ว ความสามารถอีก ยี่สิบหก อย่างของ Masked Rider V3 ก็มีท่าเตะอีกหลายท่า เช่น ท่าเตะ Skull Kick หรือการโจมตีด้วยทุกส่วนของร่างกายก็คือ V3 Drill Action แล้วยังมี Red Spoon หรือกระดูกสีแดงตรงหน้าอกนะครับ นั่นก็คือ วี ที Drill Attack นะครับ บอกเกริ่นๆไว้เลยนะครับสำหรับยานพาหนะของ Masked Rider V3 หรือ Hurricane ยังไงรอติดตามได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่สืบทอดไซโคลนใหม่ Hurricane ใช้เครื่องยนต์ปรมาณูซึ่งสามารถเพิ่มความเร็วบนท้องฟ้าได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Masked Rider V3 ว่ามีความเป็นมาอย่างไรก่อนที่จะเป็น Masked Rider ให้เราได้เห็นทุกวันนี้ ฝากติดตาม Masked Rider V3 ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ